สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาวิ่งในช่วงเช้านะครับ ขณะที่วิ่งอยู่ก็คิดได้ว่าควรจะต้องอัดคลิปวิดีโอนี้ให้กับนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมฟังนะครับ เป็นความรู้สำหรับในอนาคตเวลาเปิดธุรกิจแล้วก็จะได้วางแผนธุรกิจวางแผนภาษีได้ ถูกต้องได้ดีได้ประหยัดภาษีนะครับ ก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีลูกค้าของสถาบัน Yellow ท่านหนึ่งนะครับ ก็โทรมาติดต่อให้ทางเราเนี่ยเข้าไป สอนการทำบัญชีจากเอกสารจริง และสอนการใช้โปรแกรมบัญชีด้วยนะครับ เราก็ รับงานตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่บริษัทลูกค้า ซึ่งบริษัทลูกค้าเนี่ยเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ เจ้าของบริษัทเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านบัญชีการเงินนะครับ โดยเวลาทำบัญชีเนี่ยก็จ้างสำนักงานบัญชีเนี่ย ทำให้นะครับ ก็คือทุกๆ สิ้นเดือนก็จะรวบรวมเอกสารรายรับรายจ่าย แล้วส่งให้กับสำนักงานบัญชีทำนะครับ คราวนี้ปัญหาของลูกค้ามีอยู่ว่าลูกค้าเนี่ย ได้ฟัง เสียงโทรศัพท์จากผู้ทำบัญชีนะครับ ว่า ตอนนี้นะครับ กำไรของคุณครึ่งปีแรกก็คือ หก เดือนแรกนะครับ ตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเนี่ยมีกำไรอยู่เท่ากับ สอง ล้านบาทนะครับ ลูกค้าก็ตกใจเลยว่ากำไร สอง ล้านบาทเนี่ยจะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยคงจะเสียภาษีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ คือ ถ้าเราก่อตั้งมาเป็นนิติบุคคลเนี่ยพอถึงช่วงกลางปีเนี่ยครับจะต้องมีการประมาณการเสียภาษีครึ่งปีนะครับ เวลาเราไปดำเนินธุรกิจเราควรจะต้องรู้นะครับว่าครึ่งปีก็ควรจะต้อง ไปเสียภาษีแล้วนะครับ แล้วค่อยไปเคลียร์กันอีกทีตอนสิ้นปี
สิ้นปี
คราวนี้ลูกค้าเนี่ยก็ตกใจว่า ธุรกิจของเขาเนี่ยดำเนินงานมาเพิ่งจะเปิดบริษัทมาได้แป๊บเดียวเนี่ยนะครับ มีกำไรถึง สอง ล้านบาทเลยนะครับ ก็เลยตกใจนะครับ ว่าจะต้องเสียภาษีเยอะ คราวนี้เวลาที่เราเข้าไปที่ออฟฟิศลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ให้เราสอนบัญชีเลยนะครับ ในวันแรก คือคุณเจี๊ยบเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีหน้าที่คือนั่งและตอบคำถามลูกค้าในส่วนที่ลูกค้าอยากจะรู้และมีปัญหาเท่านั้นเอง คือสามชั่วโมงแรกในการสอนในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้สอนเลย เป็นการพูดให้ฟัง ตอบคำถามปัญหาของลูกค้าที่ดำเนินธุรกิจมาเนี่ย จะต้องเสียภาษีอย่างไร จะต้องเบี้ยปรับเงินเพิ่มอย่างไร เอกสารบัญชีอะไรจะต้องเก็บไว้อะไรจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ ตอบคำถามลูกค้าอย่างเดียว สามชั่วโมงไม่ได้สอน คราวนี้ เวลาที่พูดคุยกันเนี่ย เราก็ได้ มีความรู้สึกว่า สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือไม่ได้ต้องการทำบัญชีเป็นหรอกครับ เพราะว่าปกติแล้วก็จะจ้างสำนักงานบัญชีทำให้ แต่สิ่งที่เขาจ้างเรามาเนี่ย ลึกๆเลยก็คือ เขาต้องการ
รู้เรื่อง
ที่ปรึกษาเขาต้องการที่ปรึกษา
<chuckles>
ต้องการคนที่มีความรู้มาทำให้เขาเนี่ยทำเอกสารได้ถูกต้อง เสียภาษีได้ประหยัดที่สุด และถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คือสิ่งที่เขาต้องการคือตรงนี้
ค่ะ
คราวนี้ คุณเจี๊ยบก็ได้มีการพูดคุยกับเขาประมาณ สามชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ได้พบจุดปัญหาของเขาคือว่าเขาบอกว่า กำไรของเขาเนี่ยครึ่งปีแรกมีถึง สอง ล้านเนี่ยมันเสียภาษีเยอะขนาดนี้เนี่ยเขา ก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมมันจะต้องเสียภาษีเยอะ
แล้วไอ้ภาษีตรงนี้มันมาจากไหน มันมายังไง
อ่า คือเขาไม่รู้ด้วยว่าไอ้กำไรนั้นมันมาจาก ที่ใดนะครับคือเราเรียนธุรกิจวิศวะเนี่ยเรารู้ว่ากำไรของนิติบุคคลเนี่ยมันมาจากรายได้หักกับค่าใช้จ่ายก็จะกลายเป็นกำไรใช่ไหมครับแล้วเอากำไรนั้นไปคำนวณอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเพื่อเสียภาษีให้กับกรมสรรพากร คราวนี้ตรงจุดตรงนี้เราก็ต้องเล่าให้เขาฟังเพราะว่าเขาไม่มีความรู้ด้านนี้อยู่
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอเล่าแล้วว่ากลุ่มหนึ่งคือรายได้กลุ่มหนึ่งคือค่าใช้จ่ายนะครับก่อนที่จะเป็นกำไรเนี่ยก็เลยได้มาคุยกันว่า แล้วทำอย่างไรดีเนี่ยรายได้เขาเยอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาน้อย
ค่ะ เขาจะต้องส่งเอกสารอะไรเพิ่มเติมบ้าง เขามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องตรงไหนที่เขาส่งไม่ครบหรือเปล่าทำไมค่าใช้จ่ายเขามันน้อยเหลือเกิน
อ่า เออเขา
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีค่าใช้จ่ายน้อยนะครับเมื่อมีค่าใช้จ่ายน้อยกำไรก็เยอะกำไรเยอะก็เสียภาษีเยอะเขาก็เลยถามว่าทำยังไงดีเขาจะต้อง ประหยัดภาษีได้มากกว่านี้บ้างไหมผมก็บอกว่าการประหยัดภาษีของคุณก็คือ หนึ่งลดรายได้ แต่เขาคงไม่อยากลดรายได้อยู่แล้ว
<chuckles>
เมื่อลดรายได้กำไรก็จะน้อยก็จะเสียภาษีน้อยเขาไม่อยากลดรายได้ดังนั้นข้อหนึ่งตัดไปนะครับสอง ลดค่าใช้จ่าย
เพิ่มค่าใช้จ่าย
เออเพิ่มค่าใช้จ่ายเขาควรจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเมื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายกำไรก็น้อยก็เสียภาษีน้อย
ค่ะ
คราวนี้เราก็มามองประเด็นในการเพิ่มค่าใช้จ่ายกันว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่คุณเนี่ยขาดตกบกพร่องไม่ได้ส่งเอกสารไปให้กับสำนักงานบัญชีเมื่อคุณส่งค่าใช้จ่ายไปน้อยกำไรคุณเยอะคุณก็ต้องเสียภาษีเยอะ
ค่ะ
ก็มาคุยกันจุดแรกเลยนะครับ ที่เห็นก็คือว่าคือบังเอิญวันนั้นเนี่ยผมขับรถไปส่งคุณเจี๊ยบด้วยนะครับ ขับรถไปส่งแต่ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมจะต้องไปทำธุระต่อ ผมก็เห็นมีรถกระบะจอดอยู่หน้าออฟฟิศเขานะครับ ก็คุณเจี๊ยบก็เอาประเด็นนี้แหละครับคุยกับเขาในช่วงนั้นเลยก็คือรถกระบะนั้นเป็นของใคร เขาบอกว่าไงฮะ
อา เป็นของผมเอง ก็คือชื่อกรรมการ
ก็คือเป็นของเจ้าของธุรกิจนั่นแหละคือเขาไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่มากนะฮะคือเจ้าของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
มีรถกระบะส่วนตัวมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างดังนั้นไอ้บริษัทรับเหมาก่อสร้างตรงนี้เนี่ยเราต้องแยกออกนะครับความเป็นเจ้าของเนี่ยนิติบุคคลแยกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจก็แยกอีกส่วนหนึ่งคนละกระเป๋ากันนะครับแต่เมื่อเขาไม่ได้รู้เรื่องบัญชีเนี่ยเขาอาจจะเอาสินทรัพย์ส่วนตัวของเขาเนี่ย
ค่ะ ไปใช้ธุรกิจ
ไปใช้ในธุรกิจของเขาซึ่งในทางบัญชีถือว่าเสียโอกาส เพราะว่า รถตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถของ บริษัทของเขามันเป็นรถส่วนตัว ดังนั้นคุณเจี๊ยบก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีรถของคุณอยู่แล้วและรถคันนี้ก็ถูกใช้ในธุรกิจอยู่แล้วเนี่ย คุณเอารถคันนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเลยจะดีกว่า
ค่ะ
หมายความว่าไงจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทได้อย่างไรครับ
ก็คือทำการขายให้กับบริษัทเลย
ก็คือให้บริษัทซื้อรถคันนี้
ใช่ค่ะ
จากเจ้าของกิจการเลยเพราะว่ามันแยกกันออก จากกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะ
ก็ให้บริษัทซื้ออ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอน ตอนนี้นะคะ รถเนี่ยยังเป็นชื่อของกรรมการคนนี้อยู่
คือยังเป็นชื่อของเจ้าของกิจการอยู่
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้
ใช่ค่ะ
ก็ให้บริษัทเนี่ยนะครับทำเรื่องซื้อรถจากกรรมการบริษัท ดังนั้นเจ้าของบริษัทก็จะได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ค่ะ
และรถ ก็จะถูกใช้ในนามของบริษัท
บริษัท
เมื่อรถเป็นของบริษัทแล้วเนี่ยมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นครับตามที่เขาต้องการให้มันมีค่าใช้จ่ายเยอะๆเพื่อให้เขาเสียภาษีน้อยๆ แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นยังไง เวลาเขามีรถยนต์แล้วเนี่ยนะครับรถยนต์เป็นของบริษัท เมื่อเราเรียนบัญชีกันมาเนี่ยเราจะรู้ว่า รถยนต์ถือเป็นสินทรัพย์ถาวรและเมื่อเป็นสินทรัพย์ถาวร เราจะทยอยคิดค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายทุกๆปี สมมุติว่าบริษัทเนี่ยซื้อรถคันนี้มาด้วยราคา ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนะครับเมื่อได้มาเนี่ยอายุมันก็คือห้าปีด้วยนะครับดังนั้นบริษัทก็มีหน้าที่เอา
ห้าปี
ห้าแสน หารห้าก็ตกปีละ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทเรียกว่าค่าเสื่อมราคาและค่าเสื่อมราคานั้นถือเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท ดังนั้นเมื่อเขาทำเรื่องซื้อรถยนต์จากกรรมการนะครับ บริษัทนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรียกว่าค่าเสื่อมราคาปีละ
ปีละหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะต้องได้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเขา
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้
ไม่ได้
ไม่ได้เนื่องจากว่าไปเอารถจากที่อื่นมาใช้ คือบริษัทได้ใช้ประโยชน์อะแต่บริษัทไม่ยอมเสียค่าใช้จ่ายเรากำลังจะบอกว่าให้ค่าใช้จ่ายมันถูกต้องตามที่มันจะเป็น
ใช่ ค่ะ
นี่คือข้อแรกนะครับเอารถมาเป็นของบริษัทและคิดค่าเสื่อมในบริษัท ต่อไปนะครับเราก็ ไปคุยอะไรกันต่อฮะเรื่องบ้าน
เรื่องบ้านค่ะ
เรื่องออฟฟิศนั่นเองนะฮะก็คือว่าออฟฟิศของเขาเนี่ยก็คือบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยทำเป็นออฟฟิศสำนักงานของเขา
ค่ะ
คุณเจี๊ยบถามเขาว่าไงฮะ
บ้านก็ถามอีกนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร เป็นของบริษัทหรือเป็นของชื่อของเจ้าของกิจการ
อืม
นะคะ เขาก็ตอบว่าเป็นของเขาเองอีก
เป็นของเขาเองก่อนที่เขาจะเปิดบริษัท
ใช่ค่ะ แล้วคราวนี้
เขาก็เลยต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยเอาบ้านของตัวเองมาทำออฟฟิศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ตอนเอาบ้านมาทำออฟฟิศเนี่ยไอ้บริษัทของเขาหรือออฟฟิศเนี่ยนะครับ ก็ ใช้ออฟฟิศฟรีๆซึ่งในการดำเนินธุรกิจแล้วเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ออฟฟิศเองเนี่ยเราต้องไปเช่า
ต้องเช่า
คราวนี้เขาไม่ได้ทำเรื่องเช่า ก็คือใช้บริการฟรีเลยจากเจ้าของกิจการซึ่งมันไม่ถูกต้องนิติบุคคลเมื่อใช้บริการแล้วควรต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยคุณเจี๊ยบก็แนะนำเขาว่า
ให้ทำการเช่ากับกรรมการไปเลย
ก็คือให้เช่าเจ้าของกิจการซึ่งเป็นกรรมการนั่นแหละครับ
ใช่ ค่ะ
ก็คือให้คิดค่าเช่ากันในราคาตลาด
ค่ะ
เช่น เขา ทำออฟฟิศเฉพาะชั้นล่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ ชั้นล่างทั้งหมดเลย
เออก็ไปดูราคามาว่าไอ้ชั้นล่างทั้งหมดเนี่ยเขาเช่ากันประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วให้บริษัทเนี่ยจ่ายค่าเช่าให้กับกรรมการ
ค่ะ
เป็นการเช่าเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อเป็นการเช่าแล้วสมมติเช่าเดือนละ สองหมื่น บาท ถูกไหมฮะเช่าเดือน สองหมื่น บาทดังนั้นค่าใช้จ่ายประจำปีของเขาก็เท่าไหร่ฮะ
สองแสนสี่
สองแสนสี่ สรุปแล้วนะฮะ แค่เขาทำเรื่องรถยนต์กับทำเรื่องค่าเช่าออฟฟิศเนี่ย ค่าเช่ารถยนต์ก็
ปีละแสน
ไม่ใช่ค่าเช่ารถยนต์ค่าเสื่อมราคารถยนต์ก็แสนหนึ่ง
ค่ะ
ค่าเช่าบ้านก็สองแสนสี่
ค่ะ
ก็เป็นสามแสนสี่แล้วเห็นไหมฮะเราก็ ไปบอกไอเดียนี้ให้กับเขานะฮะเป็นการวางแผนธุรกิจของเขาด้วยนะฮะ สรุปแล้วเขาคุยกับเราแป๊บเดียวนะฮะเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องมีค่าใช้จ่าย อันชอบธรรมที่เขาควรจะต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเขาได้ถึง สามแสนสี่หมื่น
สามแสนสี่
ต่อปี ไอ้ สามแสนสี่หมื่น ต่อปีเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายและก็จะทำให้กำไรสองล้านนั้น
ลดลง
ลดลง นอกจากนี้เนี่ย คุณเจี๊ยบได้ให้คำปรึกษาอะไรเขาอีกครับเกี่ยวกับภาษี
ก็มีในเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวกับพวกการกีฬา สาธารณะ การศึกษา
อืมพวกรายจ่ายพวกนี้นี่อยู่ในหกสิบห้า
ตรี
ตรีถือเป็นรายจ่ายที่เขา อาจจะสร้างมันขึ้นมาจากการ ไปบริจาคเงินทางการศึกษาการกีฬาสาธารณประโยชน์
ค่ะ
เมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ย ได้หน้าได้ตาแล้ว
ยังสามารถเป็นค่าใช้จ่ายได้อีก
ยังสามารถเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทของเขาได้อีกนะครับเมื่อเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ ทำให้กำไรน้อยลงและเสียภาษีน้อยได้อีกนะครับดังนั้น เราก็แนะนำไว้ว่า คุณ <laughs> อยากจะช่วยเหลือสังคมนะฮะ อาจจะเอาเงินไปบริจาค การศึกษาก็ได้การกีฬา หรือสาธารณประโยชน์นะฮะ ก็ เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อบริษัทคุณด้วย
ใช่ค่ะ
คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอ่า
เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือ
ค่ารับรอง
แนะนำในเรื่องของค่ารับรอง
ค่ารับรองก็เป็นค่าใช้จ่ายในการรับรองลูกค้านะครับ ในทางภาษีแล้วค่ารับรองนั้น เวลาจ่ายสำหรับพาลูกค้า ไปทานอาหารไป entertain คือดูแลลูกค้าต่างๆเนี่ยค่ารับรองเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีนะครับ กรณีค่ารับรองเนี่ย ถือเป็นค่าใช้จ่ายได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนหรือว่า เอ่อ รายได้นะคะ
รายได้ แล้วแต่อย่างไรจะสูงกว่านะครับดังนั้นก็ มาสร้างค่ารับรองให้มาอยู่ใน limit ที่กรมสรรพากรยอมรับก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายได้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เขาประหยัดภาษีได้
ค่ะ
นอกจากสิ่งที่เราให้คำปรึกษาเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็ยังยิงคำถามมาอยู่หนึ่งคำถามก็คือว่า รถกระบะที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เป็นของเขาเนี่ยเขากำลังจะขายมันให้เป็นของบริษัทแล้ว ก็จะคิดค่าเสื่อมราคาได้เนี่ยนะครับเขามีคำถามว่าถ้าเกิด เขาเนี่ย ไม่ซื้อรถกระบะเข้ามาใช้ในบริษัทเขาได้ไหมคือจะซื้อรถเก๋งอ่ะก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ยนะครับเข้ามาใช้เนี่ยจะได้ไหมใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่มันจะไปจำกัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าเสื่อมราคา
คือว่าถ้าเกิดเขาซื้อรถยนต์เข้ามาเนี่ยนะครับจะต้องพิจารณาด้วยนะครับรถยนต์ไม่ใช่ว่าอะไรคือรถยนต์ก็ใช้ได้
เหมือน ๆกัน
เหมือนเหมือนกันไม่ใช่นะครับรถยนต์ในทางภาษีเนี่ยครับเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลกับ รถยนต์ที่มีไว้ใช้งานก็คือพวกรถกระบะรถบรรทุกนะครับ คือทางภาษีมองว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ย มันเป็นการใช้งานที่ต่างจากรถกระบะรถบรรทุก ดังนั้นการใช้ประโยชน์ทางภาษีจึงต่างกันเช่น รถยนต์นั่งส่วนบุคคล คุณจะคิดค่าเสื่อมได้แค่เพียงราคาทุนรถยนต์ที่คุณซื้อมาได้ไม่เกินล้านเท่านั้นเอง คือคิดค่าเสื่อมได้ไม่เกินล้าน เช่น ถ้าเกิดคุณซื้อมาล้านหนึ่ง
ล้านสอง
คุณ เดี๋ยวก่อนซื้อมาล้านหนึ่งคุณก็คิดค่าเสื่อมได้ปีละสองแสน
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาล้านห้าหรือคุณซื้อมาสองล้าน หรือคุณซื้อมาสามล้าน คุณก็คิดค่าเสื่อมราคาได้ปีละสองแสนเพราะว่าคิดค่าเสื่อมราคาจำกัดที่มูลค่าของรถที่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น
หนึ่ง
ดังนั้นถ้าเกิดคุณซื้อรถเก๋งเนี่ย คุณก็รู้ไว้เลยว่าคุณจะได้สิทธิ์การคิดค่าเสื่อมราคาได้แค่เพียงอย่างมากสุดก็คือปีละสองแสนแต่ถ้าเกิดซื้อรถกระบะรถที่มีไว้ใช้งานเนี่ยจะต่างกัน
ค่ะ
ก็คือพวกรถกระบะเนี่ยคุณจะคิดค่าเสื่อมราคาได้ตามราคาทุนที่คุณจ่ายซื้อรถกระบะคันนั้นมาเลย เช่น คุณซื้อมาสองล้านก็คิดค่าเสื่อมราคาได้สองล้านเลย
สองล้าน
ก็เอาสองล้านหารห้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ตกปีละสี่แสน สี่แสนต่อปีเลย ก็คือรถกระบะเนี่ยคิดค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายได้ไม่อั้น แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์นั่นส่วนบุคคลได้อั้นแค่เพียงราคาทุนหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ดังนั้นก็แนะนำให้เขาซื้อรถกระบะดีกว่า
ค่ะ
นอกจากได้ค่าเสื่อมราคาที่เต็มที่แล้วจากราคาแล้วก็ยังใช้งานมันเนี่ยก็ยังได้การประหยัดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะฮะ เราต้องรู้ว่าในการดำเนินธุรกิจเนี่ยมีภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะก็ยังมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องจ่ายทุกๆเดือนด้วย
ค่ะ
ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยธรรมชาติก็คือเอาภาษีซื้อที่เกิดขึ้นหักกับภาษีขาย ผลต่างก็ส่งให้กับกรมสรรพากรหรือไปขอคืนกับกรมสรรพากร คราวนี้ถ้าเกิดเขาซื้อรถกระบะกับรถยนต์เนี่ยมันต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าเป็นการซื้อรถยนต์และใช้รถยนต์ในการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะครับ ภาษีที่เกิดจากรถยนต์ให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายในบริษัทได้
ใช่ค่ะ
ดูให้ดีนะฮะ ถ้าเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลเนี่ย เวลาเราไปเติมน้ำมันมันจะมีภาษีซื้อเกิดขึ้นจากกิจการของเรา ภาษีซื้อตรงนี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราใช้รถกระบะ เราไปเติมน้ำมันเช่นกัน ไปเติมน้ำมันก็มีภาษีซื้อเช่นกัน แต่ภาษีซื้อที่เกิดจากการเติมรถกระบะเนี่ย เราสามารถเอาภาษีซื้อตัวนี้ไปหักกับภาษีขายในการดำเนินธุรกิจของเรา
ในแต่ละเดือนได้อีก
คือโดยปกติแล้วเราจะต้องมีหน้าที่ส่งภาษีขายให้กับกรมสรรพากร
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเราได้ภาษีซื้อจากการเติมน้ำมันมา เราจะเอาภาษีซื้อที่เราจ่ายไปเนี่ยมาหักกับภาษีขาย และมันก็จะทำให้เราจ่ายภาษีขายให้กับกรมสรรพากรน้อยลง ก็แปลว่าคุณก็ทยอยจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มน้อยลง เพราะมันได้สิทธิภาษีซื้อจากการใช้เติมน้ำมันของรถกระบะนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะ
ไม่ ค่ะมันก็ไม่ไม่เพียงเฉพาะแค่ค่าน้ำมันนะคะค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่เกี่ยวกับรถกระบะคันนี้นะคะก็ใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่าซ่อมแซม
ค่า ค่าซ่อมแซมค่าเบี้ยประกันภัย
อืม
อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับกับรถรถกระบะคันนี้
รถกระบะ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถกระบะแล้วเราจ่ายไปสำหรับค่าบริการเนี่ย แล้วมีภาษี เกิดขึ้นที่เราจ่ายไปนะฮะไอ้ภาษีซื้อที่เราจ่ายไปสำหรับค่าบริการเกี่ยวกับรถกระบะคันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เอามาหักกับภาษีขายของธุรกิจได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์นั้นไม่ได้เลย
ค่ะ
ถือเป็นค่าใช้จ่ายในบริษัทได้อย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
และมีอะไรฮะที่เราให้คำปรึกษาไปอีก คือเขาอยากจะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้เขาเสียกำไรน้อยๆ และถูกต้องตามกรมสรรพากรด้วย
อ๋อ ก็คือว่าเขามีบอกมาน่ะนะคะว่า เขาเนี่ยไปจ่ายเงินค่าจ้างให้กับคนงานที่เขารู้จัก
จ้าง <laughs>
บางทีเป็นเพื่อนกัน บางทีเป็นญาติ อะไรอย่างงี้นะคะ
บางทีก็จ้างราคาถูก บางทีก็ไม่จ้างเลยมาขอให้ทำฟรี
อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแนะนำเขานะคะว่า การที่เขาจ่ายค่าจ้างไปตรงนี้เนี่ย เขาจะต้องออกใบสำคัญจ่าย หรือเป็นใบรับเงินมาให้คนเหล่านี้เซ็น แล้วก็ทำเป็นเอกสารที่ถูกต้องมาหักเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลตอนสิ้นปีด้วย
ก็คือว่ากรณีที่เขาไปใช้บริการใครก็ตามเนี่ยเขาควรจะต้องออกเอกสารจ่ายเงินและเอาเงินที่เขาจ่ายเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะตัดตรงนี้ไปเลย
อืม
เขาจะไม่ ไม่เอาตรงนี้มาถือเป็นค่าใช้จ่าย มันก็ทำให้เขาเสียภาษีในลักษณะที่ค่อนข้างสูงนะคะ
อืม ก็คือคุณก็พยายามสร้างค่าใช้จ่ายขึ้นมาแล้วกันนะ ไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ <chuckles>
ไปใช้บริการฟรีๆไม่จ่ายเงินก็คิดว่าดี แต่จริงๆแล้วการที่คุณจ่ายเงินและมีเอกสารเนี่ยก็ทำให้มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในกิจการคุณ แล้วก็เสียภาษีได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราได้ไปแสดงความเห็นให้เขาฟังเกี่ยวกับการที่เขาจะต้องดำเนินธุรกิจต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นแค่เพียงอาทิตย์แรกเท่านั้นเองที่เราเข้าไปให้คำปรึกษาเขานะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ยถ้าเกิดมันมีความรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเอาความรู้นั้นเก็บเอาไว้ก่อนแล้วมีโอกาสแล้วก็จะได้ใช้มันได้อย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ